เพี้ยงจันเหือชื่อว่ามีหางคอนขางลาลแต่ว่าจะาหางกับคอนขางว่าเปิดเจอสันหนึ่งสองสันเนาะขึ้นนี่เท้าเดี่ยวขัวขึ้นมาเนาะอ่าทางรัวมือเข้าปัสิเบ็นด้านหนาของตลาดทงขั้นข่้ทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนขี่รถเข้าไป ลาอออกตามซอยนี้เนาะ,ะตลาดทงพันช่ำเนาะก็เคยเขาไปจักเสือเนาะคอมเม่ใช่เกสิภาคทุกคน เขาไปส้มตลาดทองคั่นค้งเนาะสบายสบายดีและสวัสดีกันเบอร์สุขุทุคนเก่าทุกคน,กอกคนตอนนี้เขาอยู่ที่ตลาดทองคั่นช่ำเนาะเนาะนี่ก็เป็นตึกใหม่เนาะที่ว่าเขาจะสร้างในตลาดทองคั่นค้ำเนาะทุกคนจะปา,า,าช่างหนาปัชมี ซูเปอร์มาร์เก็ตโศกทวีเนาะมีก็เป็นตึกใหม่เนาะบาเม่นไสกับเนี่ยบอทันเคยเข้าไปจักเสือเมื่อก่อนชงขันข้นช่ำกับสิเป็นตลาดที่ว่าดังเนาะในเวียงจันแต่ว,ว่าหลังจากไฟใหม่เนาะแล้วเข้าเจาะกระสามตึกใหม่ประมาณ ประมาณหกเจ็ดปีก่อนอเนี่ยนะทุกคนคือว่าไฟใหม่ตลาดทงคันคำเนาะแลวกเพม่นมีการสางใหม่เนาะเป็นตึกนี่เป็นแบบศูนการขาเลยเดี๋ยวสิลองพาทุกคนเขาไปเบิ่งเนาะซูนการขาทงนนคันคำเนาะว่าบ่าวแม่ไส้ยังไม่ท่นเคยเขามายางตึกนี้จ้าเถื่อ ทางนั้นจะเป็นทางบ่อนจอดรถเนาะย่อเขามาเบิ่งเนาะน,นี่เป็นตึกข้างหน้าก็มีมีซานผ้าปูนเนาะเป็นาพพซานผ้าปูนสีหนาทางน,านั้นจะเป็นทางเขามาเนาะ ทั้งนั้ก็มีห้านคาเฟ่เนาะทุกคนก็เขามาขังเลยอะ่ะสำหรับศูนย์การค้าอย่ี้เนาะเป็นหางเนาะเป็นแบบตลาดเป็นตลาดสไลายเป็นใครเครื่องเสือผาเนาะเวรามิกค่ะ จะเปิดแต่สันเดียวทุกคนเปิดแต่สันเดียวเท่าน,นั้นเนาะนนนเนาะเี้ยงจันเนี่ยชื่อว่ามีหางคันขางไลยแต่ว่าจะหางกับคอนขางว่าเปิดแต่สันหนึ่งสองสันเนาะขึ้นนี้กับเปิดแต่สันเดียว ก็เปิเยอไปกยผมรานบนญกินใด้บันไดเร่อนกับเอเปิดเนาะกินขนาดใ้ใดใดใใดเอะอาหารสัตซองมันเป็นอาหาร กานซองเป็นหารอาหารเนาะเป็นหารเฟอร์อ๋อเขาก็เคยเึ้นมาเลยทุกคนชุดการข่าถุงคันฉัเนาะวางเปล่าเนาะเป็นชุดการข่าที่ว่าคนทางว่า กระยเติบเนาะจะพาคนถามว่าวิาวามีคนเนาะไ,ได้เรือนกับโบไดเปิดมียูซีสันเนาะทุกคนยูซีสัน เดี๋ยวเขาสิลงไปกันลุมเนาะนอ,อยูนิกับซิน,นี่สิ้นขาประเภทเสื้อผาเนาะแล้วก็เกิบต่างๆเครเสองซ้ำอ่างเนาะ บาวแมนไส่กับมิตยกายเนาะบรบพาททุกคนเขามาเบิงจักเถือถ่อมือนีกับชื่อว่าเป็นข่งแรกเลยเนาะหลังจากตั้งแต่ตลาดทุงคันค้ำไฟใหม่เนาะกับบริเมากับบอเมานี้เลยเนาะทุกคน ทั้งนั้นก็นนสกเกิเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของโศกทวีเนาะทุกคนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของโศกทวีคือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าใหญ่เนาะของโศกทวีแต่ละสาขาเนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจัการคือว่ามีแต่สาขาใหญ่ๆเลยโศกทวีเนะาะเดี๋ก็ขับไปเบิ่บนั้นไปกับซูเปอร์มาร์เก็ตนี้เนาะที่ว่าตั้งอยู่ศูนย์การค้าสงครามค่ำ สำหรับชูนกันข่าทงขั้นขคำกานาจกะกานาจะจีนนอกมาสัมปทานม ah าเห็ดอย่างนี้เนาะด้านลุ่มก็จะเป็นตลาดของสดเนาะหมักใหม่ นเนอกห้องออกมาทางด้านนี้ครับชิเป็นตลาดสดเนาะโบบอนนี่กับมีทางมาห้องน้ำกับมีบ่อน,นั่งเนาะเป็นบ่อน,นั่งก็เป็นตลาดเนาะทางลุมเป็นตลาดสดมีพักหมาก์ใหม่ของอยู่ของกิน เป็นตลาดทงคันค้ำเนาะทุกคนแต่สำหรับในคลิปนี้ก็ทีมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนถ้าผู้ใดมักอยากสนับสนุนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เดอทุกคนสำหรับตอนนี้บาว์เรนไส้ก็ต้องคอกล่าวคำว่าออกใจก็สบายดีเนาะครับตลาดศูนย์การค้าชงคันคํำแห่งนี้เนาะทุกคน